วันนี้เราจะมาเผยถึงเรื่องราวอุบัติเหตุทางการบินที่นับว่าปาฏิหาริย์ที่สุด นั่นก็คือการลงจอดฉุกเฉินของ ยู เอส Airways เที่ยวบิน หนึ่งห้าสี่เก้า ในแม่น้ำฮัดสันเมื่อปี สองพันเก้า โดยเหตุการณ์นี้รอดชีวิตทั้งลำ เกิดอะไรขึ้นบ้างบนเครื่องบินลำนี้ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร และเหตุการณ์จะปาฏิหาริย์แค่ไหน เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาก็มีแต่เหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ ทำให้หลายๆคนที่ได้รับชม อาจจะมีอาการกลัวการเดินทางด้วยเครื่องบิน อี พี นี้จึงมีข้อมูลมายืนยันให้ทุกคนได้ทราบว่า การเดินทางด้วยเครื่องบิน ยังเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอยู่ครับ โดยนี่คือสถิติของอุบัติเหตุทางการบินที่มีผู้เสียชีวิตในแต่ละปี เทียบกับ หนึ่ง ล้านเที่ยวบิน โดยเริ่มจากปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า พบว่าในปี สองพันสิบเก้า มีอุบัติเหตุเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครั้ง หรือเทียบให้ชัดก็คือสถิติจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านเที่ยวบิน จะมีอุบัติเหตุทางการบินที่มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ และก็มีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ที่มีโอกาสถูกหนึ่งในล้าน จะเห็นได้ว่าเรามีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งมากกว่าเครื่องบินตกตายถึง ยี่สิบ เท่าครับ ถ้ายังไม่แน่ใจ นี่คือข้อมูลเทียบกับการเดินทางด้วยพาหนะแบบต่างๆ ข้อมูลนี้เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มจากปีคศ สองพัน ถึงปี สองพันเก้า โดยเทียบเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตต่อการเดินทาง หนึ่งพัน ล้านไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านกิโลเมตร จะเห็นได้ว่ามอเตอร์ไซค์มีอัตราการเสียชีวิตมากที่สุดคือ สองร้อยสิบสาม คนต่อ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านกิโลเมตร ส่วนเครื่องบินเสียชีวิตเพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คนต่อ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านกิโลเมตร ย้ำอีกครั้งครับว่านี่คือข้อมูลจากประเทศสหรัฐอเมริกา ลองมาดูของประเทศไทยกันบ้าง นี่เป็นสถิติ เจ็ด วันอันตราย เฉพาะช่วงปีใหม่ เริ่มจากปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แท่งสีฟ้าคือจำนวนอุบัติเหตุ สีเหลืองคือจำนวนผู้บาดเจ็บ แท่งสีแดงคือจำนวนผู้เสียชีวิต โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสียชีวิตน้อยที่สุด คือ สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน แค่นี้ก็เรียกได้ว่าทุบทุกสถิติไปเลยทีเดียว นี่ยังไม่ได้รวมถึงสงกรานต์และเทศกาลหยุดยาวอื่นๆอีกมากมายครับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเครื่องบิน เลิกกังวลได้เลยครับ เพราะทุกวันนี้ที่เราเดินทาง ไม่ว่าจะด้วยรถส่วนตัว รถโดยสาร เรือ จักรยาน หรือแม้แต่เดินเท้าริมถนน และยิ่งอยู่ในประเทศไทยด้วยแล้วแล้วก็ ความเสี่ยงมีมากกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินหลายร้อยเท่า นี่เป็นข้อมูลทางสถิติ ไม่ได้โมเมขึ้นมาเองแต่อย่างใดครับ และอุบัติเหตุทางอากาศ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียชีวิตเสมอไป ดังเช่น เรื่องราวต่อไปนี้ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปีคศ สองพันเก้า ยู เอส Airways Flight หนึ่งห้าสี่เก้า ใช้เครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสองศูนย์ คอไซหรือนามเรียกขานของเที่ยวบินนี้คือ Cactus หนึ่งห้าสี่เก้า มีกำหนดการเดินทางจากสนามบินลากอเดียในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ไปสนามบินชาร์ลอตในนอร์ทแคโรไลนา โดยจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ เที่ยวบินนี้มีคนบนเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน แบ่งเป็นลูกเรือ ห้า คน และผู้โดยสาร หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ในส่วนของการบิน เอ สามสองศูนย์ ใช้คนทำการบิน สอง คนครับ นักบินที่หนึ่ง คือ กัปตันเชสลีย์ บี ซอเลนเบอร์เกอร์ หรือชื่อเล่น ซอลลี่ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี กัปตันซอลลี่ เป็นนักบินเครื่องบินขับไล่ เอฟ สี่ Phantom ของกองทัพอากาศสหรัฐมาก่อนครับ มีชั่วโมงบินรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสาม ชั่วโมง ในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงบินเครื่อง เอ สามสองศูนย์ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง ส่วนนักบินผู้ช่วยคือ เจฟฟรีย์ สกายเลส อายุ สี่สิบเก้า ปี มียศเป็นกัปตันเช่นกัน เพิ่งจะเปลี่ยนแบบมาบินเครื่อง เอ สามสองศูนย์ มีชั่วโมงบินรวม สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงบินเครื่อง เอ สามสองศูนย์ เพียง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงครับ เที่ยวบินนี้มี Flight Attendant สาม คน ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสามคนครับ เพื่อที่จะเข้าใจเหตุการณ์ได้ดีขึ้น ก็จะต้องทราบเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณนั้นก่อนครับ สนามบินลากอเดียมีรันเวย์สองรันเวย์ตัดกัน ชื่อรันเวย์มีรันเวย์ศูนย์สี่และสองสอง กับรันเวย์หนึ่งสามและสามหนึ่ง ตามรูปที่เห็นครับ ใกล้ๆกันข้ามแม่น้ำฮัดสัน ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สิบแปด กิโลเมตรในนิวเจอร์ซีย์ มีสนามบินทีเทอร์โบโรอยู่อีกหนึ่งสนามบิน และเส้นนี้คือเส้นทางการบินเพื่อที่จะไปสนามบินชาร์ลอตที่เป็นจุดหมายปลายทางของเที่ยวบินนี้ครับ ต่อมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีตามเวลาท้องถิ่น แคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า ก็ take off ออกจากสนามบินลากอเดียที่รันเวย์ ศูนย์สี่ สองนาทีต่อมาที่ความสูง สองพันแปดร้อย ฟุต กัปตันก็แจ้งเหตุฉุกเฉินเข้ามา ไปฟังบทสนทนาจริงระหว่างนักบินกับ เอ ที ซี ของศูนย์เรดาร์กันเลยครับ
Uh, this is uh, Cactus fifteen thirty-nine, hit birds, we've lost thrust on both engines, returning back towards LaGuardia.
Okay, uh, you need to return to LaGuardia. Turn left heading of uh, two two zero.
two two zero.
กัปตันแจ้งว่า แคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า ชนนก สูญเสียกำลังเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่อง และกำลังเลี้ยวกลับไปที่ลากอเดีย เอ ที ซี ตอบกลับว่า โอเค รับทราบ เลี้ยวกลับมาที่ทิศทาง สองสองศูนย์ กัปตันตอบกลับว่า สองสองศูนย์
Tower, stop your departure. It's got emergency returning.
Who is it?
It's fifteen twenty-nine. He, he uh, bird strike. He lost all engine. He lost the thrust in the engines. He's returning immediately.
Cactus fifteen twenty-nine, which engines?
He lost thrust in both engines, he said.
Got it.
เอ ที ซี ศูนย์เรดาร์แจ้งหอบังคับการบินของลากอเดีย ให้หยุดเครื่องขาออกทั้งหมด มีเครื่องฉุกเฉินเป็นแคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า เสียกำลังเครื่องยนต์ไปทั้งสองเครื่อง กำลังเลี้ยวกลับมาที่สนามบิน หอบังคับการบินตอบกลับว่ารับทราบ
Cactus fifteen twenty-nine. If we can get it for you, do you want to try to land runway one three?
We're unable. We may end up in the Hudson.
เอ ที ซี ศูนย์เรดาร์ถามแคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า ว่า ถ้ารันเวย์ หนึ่งสาม ว่าง คุณต้องการจะ landing ที่รันเวย์ หนึ่งสาม หรือไม่ กัปตันแจ้งกลับมาว่า เราไม่สามารถไปได้ อาจจะลงในแม่น้ำฮัดสัน
All right, Cactus fifteen forty-nine, it's going to be left traffic to runway three one.
Unable.
Okay, what do you need to land?
เอ ที ซี แจ้งกลับมาอีกว่า คุณกำลังอยู่ที่ทางด้านซ้ายของรันเวย์ สามหนึ่ง กัปตันตอบกลับมาอีกว่า ไม่สามารถไปได้ เอ ที ซี ถามกลับไปอีกว่า โอเค คุณต้องการ landing ที่ไหน กัปตันเงียบไป
Cactus fifteen forty-nine, runway four is available if you want to make left traffic to runway four.
I'm not sure we can make any runway.
eighty Echo K almost
Uh, what's over to our right? Anything in New Jersey? Maybe Teterboro?
Okay, yeah, off your right side is Teterboro Airport.
Do you want to try to go to Teterboro?
Yes.
เอ ที ซี แจ้งต่อไปว่า รันเวย์ ศูนย์สี่ ว่างอยู่ คุณจะทำการ landing ที่รันเวย์ ศูนย์สี่ หรือไม่ กัปตันตอบกลับมาว่า ไม่ชัวร์ว่าจะสามารถลงรันเวย์ไหนได้หรือไม่ ทางด้านขวาของเราในนิวเจอร์ซีย์มีอะไรบ้าง อาจจะเป็นสนามบินทีเทอร์โบโร เอ ที ซี ตอบกลับว่า โอเค ใช่ ทางขวาคือสนามบินทีเทอร์โบโร คุณต้องการจะลงทีเทอร์โบโรไหม กัปตันตอบกลับว่า ใช่
Teterboro, uh, Empire, actually LaGuardia departure guy, emergency inbound.
Hey, go ahead.
Cactus fifteen twenty-nine over the George Washington Bridge, wants to go to the airport right now.
Going to our airport, check. Does he need assistance?
Uh, yes, he, uh, it was a bird strike. Can I get him in for, uh, runway one?
Runway one, that's good.
จากนั้น เอ ที ซี ศูนย์เรดาร์ก็ติดต่อสนามบินทีเทอร์โบโรว่ามีเครื่องขาออกจากลากอเดียต้องการลงฉุกเฉิน ตอนนี้อยู่บริเวณสะพานจอร์จวอชิงตัน ทางด้านขวาของทีเทอร์โบโร เอ ที ซี ของทีเทอร์โบโรถามกลับว่าต้องการให้ช่วยอะไรไหม เอ ที ซี ศูนย์เรดาร์ตอบว่าใช่ เครื่องบินชนนกจะไปลงที่รันเวย์ ศูนย์หนึ่ง ได้หรือไม่ เอ ที ซี ของทีเทอร์โบโรตอบกลับทันทีว่าได้รันเวย์ ศูนย์หนึ่ง
Cactus fifteen twenty-nine, turn right two eight zero, you can land runway one at Teterboro.
Bird strike. We can't do it.
Okay, which runway would you like at Teterboro?
We're gonna be in the Hudson.
จากนั้น เอ ที ซี ศูนย์เรดาร์แจ้ง แคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า ว่า รันเวย์ ศูนย์หนึ่ง ของทีเทอร์โบโรพร้อมสำหรับการลงจอดให้เลี้ยวไปทางขวาที่ทิศ สองแปดศูนย์ กัปตันตอบกลับทันทีว่าเราไม่สามารถทำได้ เอ ที ซี ถามต่อว่ารันเวย์ไหนของทีเทอร์โบโรที่คุณต้องการลง กัปตันตอบกลับมาว่าเราจะลงที่แม่น้ำฮัดสัน
Cactus fifteen forty-nine, radar contact is lost. You also got Newark Airport up at two o'clock in about seven miles.
เอ ที ซี แจ้งกลับไปอีกครั้งว่าสัญญาณเรดาร์ของ แคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า หายไป และมีรันเวย์ที่พร้อมให้ลงอยู่ที่ สองนาฬิกาของคุณ นั่นก็คือการติดต่อครั้งสุดท้ายระหว่าง แคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า กับ เอ ที ซี ครับ ต่อจากนั้น เอ ที ซี ก็ติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่บริเวณนั้นให้มองหาเครื่องบินบินต่ำอยู่บริเวณแม่น้ำฮัดสัน ส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็รายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจนเครื่องบินร่อนลงแม่น้ำ เมื่อได้ฟังดังนั้น เอ ที ซี จึงแจ้งหน่วยฉุกเฉินทันที และในขณะนั้นมีประชาชนจำนวนมากเห็นเหตุการณ์ ก็โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที เป็นจำนวนหลายสิบสายเช่นกันครับ ไม่กี่วินาทีหลังจากเครื่องบินลงฉุกเฉิน และลอยอยู่กลางแม่น้ำฮัดสัน ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยออกมายืนที่ปีกเครื่องบิน บ้างก็กระโดดลงในแม่น้ำที่เย็นจัด อุณหภูมิ สอง องศาเซลเซียส เพราะคิดว่าเครื่องบินกำลังจะจม ช่วงเวลาเดียวกันนั้น เรือหลายลำที่อยู่บริเวณนั้น ได้ฟังเหตุการณ์ผ่านความถี่ฉุกเฉิน ก็ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือทันที สี่ นาทีหลังจากเครื่องบินร่อนลงแม่น้ำ เรือเฟอร์รี่ชื่อโทมัสเจฟเฟอร์สัน ก็มาถึงเครื่องบินเป็นลำแรก แล้วก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยทันที จากนั้นเรืออีกหลายลำก็ตามมาสมทบ การช่วยเหลือผู้โดยสารเป็นไปอย่างเร่งรีบ เพราะระดับน้ำเริ่มท่วมห้องโดยสารและลำตัวเครื่องบิน สิบสาม นาทีต่อมาก็สามารถอพยพผู้โดยสารทุกคนขึ้นเรือได้สำเร็จ เจ็ด นาทีหลังจากนั้น น้ำก็ท่วมห้องโดยสารและลำตัวเครื่องบินจนหมด เมื่อเรือขึ้นฝั่งก็มีการตรวจสอบยอดของผู้โดยสารทันที พบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชีวิตบนเที่ยวบินนี้รอดชีวิตทุกคน แบ่งเป็นไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า คน บาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากอยู่ในอากาศที่หนาวเย็นเป็นเวลานานจำนวน เก้าสิบห้า คน บาดเจ็บสาหัส เช่น แขนหักขาหักจำนวน ห้า คน ทันทีที่ข่าวน่ายินดีนี้แพร่ออกไปตามสื่อต่างๆ ผู้คนทั่วทั้งอเมริกาและทั่วโลกก็ต่างยินดีกับเหตุการณ์นี้ไปด้วยเช่นกันครับ ส่งผลทำให้ลูกเรือทั้งห้าคนกลายเป็นฮีโร่เพียงชั่วข้ามคืนไปในทันที โดยเฉพาะกัปตันซอลลี่ แล้วก็ตามมาด้วยคำยกย่องสรรเสริญ เกียรติยศ ชื่อเสียง และรางวัลต่างๆอีกมากมาย ส่วนผู้โดยสารก็ได้รับเงินชดเชยจากสายการบินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือราว ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยครับ แน่นอนว่าทุกอุบัติเหตุทางการบินก็ต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุตามมาครับ ทีมสืบสวนจึงถูกจัดตั้งขึ้นโดย เอ็น ที เอส บี หรือคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ข้อแรกที่เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยคือ เครื่องบินจำเป็นต้องลงจอดในแม่น้ำฮัดสันหรือไม่ จึงได้นำนักบินเครื่อง เอ สามสองศูนย์ หลายสิบคนมาทดลองบินในซิมูเลเตอร์ โดยจำลองเหตุการณ์ให้เหมือนกับเหตุการณ์ของแคคตัส หนึ่งห้าสี่เก้า เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าเมื่อเครื่องบินชนนกและเครื่องยนต์ดับทั้งสองเครื่อง ถ้านักบินเลี้ยวทันที ก็จะสามารถกลับไปลงสนามบินทั้งลากอเดียและทีเทอร์โบโรได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องลงแม่น้ำฮัดสัน กัปตันซอลลี่เลยแย้งว่านักบินที่มาทำการทดสอบรู้เหตุการณ์มาแล้วล่วงหน้าและซักซ้อมมาเป็นอย่างดี แต่เหตุการณ์จริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะต้องมีการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เจ้าหน้าที่จึงบวกเวลาเข้าไปสำหรับการตอบสนองต่อเหตุการณ์อีก สามสิบห้า วินาที แล้วให้นักบินคนอื่นๆทดลองอีกครั้ง ก็พบว่าเมื่อเครื่องยนต์ดับ แล้วบวกเวลาของการทำขั้นตอนต่างๆที่กล่าวมาอีก สามสิบห้า วินาที ไม่มีนักบินคนใดสามารถนำเครื่องกลับไปลงที่ทั้งสองสนามบินได้เลย ดังนั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ การตัดสินใจของกัปตันซาวลี่ที่นำเครื่องลงฉุกเฉินในแม่น้ำฮัดสัน จึงเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด ไม่เช่นนั้น ก็อาจจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ในบริเวณพื้นที่ประชากรหนาแน่นอย่างแน่นอนครับ ข้อต่อมา เจ้าหน้าที่ต้องหาว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุของเครื่องยนต์ดับทั้งสองข้าง ซึ่งปกติจากการทดสอบเครื่องยนต์ของ เอ สามสองศูนย์ จากโรงงานผู้ผลิต ถ้านกที่มีน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม เข้าเครื่องยนต์ที่ความเร็วสูงสุดจะไม่ทำให้เครื่องยนต์ดับ การทดลองนี้ทำโดยการนำนกน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ใส่ปืนอัดลมแล้วยิงใส่เครื่องยนต์ที่ทำงานอยู่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง พบว่าเครื่องยนต์ยังทำงานต่อไปได้อย่างปกติและไม่เกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้น เมื่อเก็บกู้เครื่องบินและชิ้นส่วนต่างๆขึ้นจากแม่น้ำได้ทั้งหมด เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงทำการตรวจสอบเครื่องยนต์ทั้งสองตัวอย่างละเอียด พบว่า กลีบของกังหันในเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แตกหักออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายชิ้น และตามลำตัวเครื่องบินก็มีรอยบุบจากการชนอีกหลายจุดกระจายทั่วทั้งลำ ด้วยความสงสัยว่านกอะไรที่สร้างความเสียหายได้มากขนาดนั้น จึงเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ติดอยู่ในเครื่องยนต์ไปตรวจสอบ เมื่อผลจากแลบออกมา เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ต้องตกใจครับ เมื่อพบว่า นกชนิดนั้นคือห่านแคนาดายักษ์ โดยตัวโตเต็มวัยจะมีน้ำหนักถึง หกจุดห้า กิโลกรัม และวัยเจริญพันธุ์จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลกรัม นั่นคือมีน้ำหนักมากกว่า ห้า เท่าจากที่ผู้ผลิตเครื่องยนต์ได้ออกแบบเอาไว้ แน่นอนว่าด้วยน้ำหนักขนาดนี้ เมื่อเข้าไปในเครื่องยนต์ก็ทำให้กลีบของกังหันในเครื่องยนต์เสียหายทันที ตามด้วยเครื่องยนต์ดับ เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั่นเองครับ ข้อสงสัยสุดท้ายของเจ้าหน้าที่สืบสวนคือ จากการตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมด เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า นักบินไม่ได้กดปุ่มสำคัญหนึ่งปุ่ม คือปุ่ม Ditching โดยหน้าที่ของมันคือ ก่อนร่อนลงน้ำฉุกเฉิน หรือ Ditching เมื่อกดปุ่มนี้ มันจะไปสั่งปิดรูเปิดของเครื่องบินทุกรู ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทันที ตามไฮไลท์สีแดงที่เห็นในภาพ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อไม่มีรูน้ำเข้า เครื่องบินก็จะลอยน้ำได้เหมือนเรือนั่นเองครับ ซึ่งจำเป็นมากๆ ถ้าหากว่าการช่วยเหลือไม่ได้มารวดเร็วอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ครับ แต่จากการสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียด เจ้าหน้าที่พบว่าขั้นตอนการปฏิบัติฉุกเฉินตามคู่มือ มีมากถึง สาม หน้ากระดาษ ซึ่งการกดปุ่ม Ditching นี้อยู่ในหัวข้อท้ายๆ โดยเวลาตั้งแต่เครื่องยนต์ดับ จนถึงเครื่องล่อนลงน้ำ มีเพียง สองร้อย วินาทีเท่านั้น ดังนั้น ถ้าปฏิบัติตามขั้นตอนทุกหัวข้อ ก็จะเป็นไปได้ยากมากที่จะมาถึงการกดปุ่ม Ditching นี้ ดังนั้น การที่ไม่ได้กดปุ่ม Ditching ในเหตุการณ์นี้ จึงไม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดของนักบินครับ เมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด รวมถึงกล่องดำทั้งสองกล่อง คือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน และเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ก็ถูกถอดรหัสได้เป็นที่เรียบร้อย จึงนำมาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ในเครื่องบินได้ดังนี้ครับ วันที่ สิบห้า มกราคม ปี คศสองพันเก้า เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาที เที่ยวบินนี้นักบินผู้ช่วยเป็นผู้ทำการบิน และถือเป็นการบินเครื่อง เอ สามสองศูนย์ จริงๆ ครั้งแรกของนักบินผู้ช่วยผู้นี้ หลังจากฝึกมาอย่างเข้มข้น เมื่อ take off เรียบร้อย ก็ทำตามขั้นตอนต่างๆ อย่างเป็นปกติ สอง นาทีต่อมา หรือที่ความสูง สองพันแปดร้อย ฟุต กัปตันพูดออกมาว่า นก แล้วก็ตามมาด้วยเสียงของการชนดังขึ้น นกที่กัปตันพูดนี้ คือฝูงห่านแคนาดายักษ์หลายสิบตัว น้ำหนักเฉลี่ย ห้า กิโลกรัมนั่นเองครับ จากนั้นกัปตันพูดออกมาว่า เครื่องยนต์สูญเสียกำลังไปทั้งสองเครื่อง ผมควบคุมเครื่องบินเอง เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เวลาบินอยู่ในอากาศ เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องจะทำหน้าที่สร้างแรงขับ และ support ระบบต่างๆของเครื่องบิน รวมถึงระบบไฟฟ้าด้วย เมื่อเครื่องยนต์ดับทั้งสองเครื่อง ไฟฟ้าก็ดับไปด้วย เหลือไฟฟ้าแค่จากแบตเตอรี่เท่านั้น ทำให้จอแสดงผลและคอมพิวเตอร์เหลือแค่ตามภาพที่เห็นครับ กัปตันจึงสตาร์ท เอ พี ยู ขึ้นมาทันที เอ พี ยู ก็คือเครื่องยนต์อีกตัวที่อยู่ด้านท้ายสุดของเครื่องบิน ซึ่ง support ระบบต่างๆ คล้ายกันกับเครื่องยนต์ เพียงแต่ไม่ได้สร้างแรงขับ ระบบต่างๆ รวมถึงไฟฟ้า จอแสดงผลและคอมพิวเตอร์ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่เครื่องบินเมื่อไม่มีแรงขับ ตอนนี้จึงกลายเป็นเครื่องร่อนขนาด หกสิบแปด ตันไปทันทีครับ กัปตันก็บินไปและติดต่อวิทยุไป การสนทนาระหว่าง เอ ที ซี กับกัปตันก็เป็นไปตามข้อมูลในตอนต้นครับ ส่วนนักบินผู้ช่วยก็หยิบคู่มือการปฏิบัติฉุกเฉินเมื่อเครื่องยนต์ดับทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วทำตามขั้นตอนเหมือนที่ได้รับการฝึกมา ทำการติดเครื่องยนต์ใหม่ ก็ไม่มีการตอบสนองแต่อย่างใดครับ แล้วก็ทำตามหัวข้อต่างๆต่อไป เมื่อกัปตันเลี้ยวซ้ายกลับมาที่ทิศทาง สองสองศูนย์ กัปตันก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปลงทั้งสนามบินลากอเดียและทีเทอร์โบโร จึงมุ่งหน้าบินตามความยาวของแม่น้ำฮัดสันไป ขณะที่เครื่องบินต่ำลงเรื่อยๆ เครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์และขาดการติดต่อทางวิทยุกับ เอ ที ซี ไป เมื่อเหลือความสูงประมาณ ห้าร้อย ฟุตจากระดับน้ำในแม่น้ำ กัปตันจึงประกาศแจ้งในห้องโดยสารว่า
This is the captain. Brace for impact.
แล้วก็ร่อนลงแม่น้ำฮัดสันในที่สุด ทันใดนั้น น้ำอุณหภูมิเย็นเฉียบ สอง องศาเซลเซียส ก็เริ่มไหลเข้าห้องโดยสารทันที เนื่องจากไม่ได้กดปุ่ม Ditching ตามที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ Flight Attendant สามคนในห้องโดยสาร จึงรีบอพยพผู้โดยสารออกที่ทางออกฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว แข่งกับระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน นักบินทั้งสองคนก็ทำตามขั้นตอนต่างๆจนครบ แล้วก็ออกมาช่วยอพยพผู้โดยสาร เรือเฟอร์รี่ที่มาถึงก็ทยอยลำเลียงผู้โดยสารขึ้นเรือ เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยฉุกเฉินนิวยอร์กก็ช่วยเหลือคนที่กระโดดออกจากปีกเครื่องบินได้สำเร็จ กัปตันลุยน้ำเข้าไปตะโกนเรียกและตรวจสอบผู้โดยสารว่าออกจากเครื่องบินหมดแล้วหรือยัง หลังจากนั้นก็ออกจากเครื่องบินที่กำลังจะจมน้ำเป็นคนสุดท้าย ก่อนจะขึ้นเรือเฟอร์รี่ตามผู้โดยสารและลูกเรือคนอื่นๆไป เรื่องราวสุดประทับใจของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Sully ในปี สองพันสิบหก สำหรับผู้ที่สนใจก็ลองไปรับชมได้ครับ ในส่วนของการสืบสวน ซึ่งใช้เวลาถึง สิบหก เดือนก็เสร็จสิ้นลง เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากนกขนาดใหญ่เข้าเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องดับ และสูญเสียแรงขับในทันที จนนำมาซึ่งการลงจอดฉุกเฉินในแม่น้ำฮัดสัน ส่วนปัจจัยที่ทำให้มีผู้รอดชีวิตก็มีดังนี้ครับ ข้อแรก การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของกัปตัน กล่าวคือ ทั้งการตัดสินใจลงแม่น้ำฮัดสัน และการสตาร์ท เอ พี ยู ทำให้การรับรู้สถานการณ์รอบข้างดีขึ้นเป็นอย่างมาก ข้อต่อมา การทำงานเป็นทีมที่เยี่ยมยอดของนักบินผู้ช่วย ที่คอยช่วยให้ข้อมูลกัปตันตามความจำเป็น เช่น คอยแจ้งความเร็ว ความสูงให้กัปตันตลอดเวลา อีกทั้งยังปฏิบัติตามคู่มือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาการทำหน้าที่ของ Flight Attendant ทั้ง สาม คน เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ กล่าวคือ แจ้งผู้โดยสารให้อยู่ในท่าเตรียมรับแรงกระแทกก่อนเครื่องจะลงน้ำ และอพยพผู้โดยสารออกทางออกฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกคนออกจากเครื่องบินได้ทั้งหมดก่อนน้ำท่วมห้องโดยสาร สุดท้ายคือ การออกแบบเครื่องบินที่ถือว่าเป็นความสุดยอด กล่าวคือ เอ สามสองศูนย์ จะมีซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งครับ ที่คอยช่วยลดมุมปะทะ หรือกดหัวเครื่องไว้ ไม่ให้สูงเกินไป เพื่อป้องกันเครื่องบินเข้าสู่สภาวะร่วงหล่น หรือ stall อธิบายง่ายๆ คือ มันป้องกันเครื่องบินเงยหัวเครื่องสูงเกินไป จนเครื่องบินร่วงหล่นนั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้กัปตันบินด้วยความเร็วที่ต่ำมาก และเงยหัวเครื่องสูงมาก เจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ช่วยกดหัวเครื่องลง ไม่ให้กัปตันเงยหัวเครื่องสูงเกินไป เครื่องบินจึงไม่เข้าสู่สภาวะร่วงหล่น และยังทำให้กัปตันลดภาระในการบินลงอย่างมหาศาล จึงทำให้มีเวลาตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างละเอียดรอบคอบตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดครับ ในส่วนของมาตรการความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ก็มีการทดลองติดตั้งเรดาร์ตรวจจับฝูงนก ซึ่งจะตรวจจับฝูงนกบริเวณรอบๆสนามบิน แสดงผลที่หน้าจอของ เอ ที ซี ทำให้ เอ ที ซี สามารถแจ้งเตือนเครื่องบินที่จะ Take Off และ Landing ที่สนามบินนั้นๆได้เป็นอย่างดี โดยในช่วงแรกทดลองติดตั้งในสนามบินใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกาก่อน เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ ยู เอส Airways เที่ยวบิน หนึ่งห้าสี่เก้า ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ จะเห็นได้ว่าปาฏิหาริย์ที่แม่น้ำฮัดสัน ไม่ได้เกิดจากเรื่องเหนือธรรมชาติใดๆทั้งสิ้น แต่มันมาจากความมีสติ ประสบการณ์ และการฝึกฝนอย่างหนักของลูกเรือทุกคน การตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าของ เอ ที ซี ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนที่มาถึงอย่างทันท่วงที รวมไปถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าของมนุษย์ในการออกแบบเครื่องบิน จนทำให้ทุกชีวิตบนเที่ยวบิน หนึ่งห้าสี่เก้า รอดพ้นจากความตายในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ แล้วทุกคนคิดว่ามีปัจจัยใดอีกที่ทำให้ทุกคนรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ หรือมีวิธีการใดที่จะป้องกันนกเข้าเครื่องยนต์ได้อีกบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก และขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดี สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ